จะไม่ได้ทำตามเกมใคร ถ้ามันลอง
สวัสดีครับทุกๆท่าน เรานำทุกท่านมาที่โรงละครแห่งความฝันครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเหลือเกินนะครับคุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเครือกุลครับพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่ และนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
เจสซี่ ลินการ์ด ลูกากู
โอ้นี่เป็นโอกาสทองของบอลทะลักออกไปครับ โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
แม็กไกวร์
ลูกากู
ก็เข้าปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามครับก็เป็นฝ่ายเอาบอลไปได้
รูเบน ลอฟตัสชีก
ซาโมอันกิสซา
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ ลูกนี้ทำได้เยี่ยมครับผ่านบอลไปได้สวยเลย เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
บาเลนเซีย
เอาละครับสกัดจังหวะนี้ไปครับก็เป็นลูกทุ่มครับ
เจสซี่ ลินการ์ด พ็อกบา
และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับลูกนี้ครับลูกนี้น่าจะเป็นประตูเลยครับ
ซาโมอันกิสซา
พ็อกบา
และลูกนี้ยิงเลยครับและลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
ฟิลโจนส์
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
แม็กไกวร์
อันโตนิโอ วาเลนเซีย
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ เอาละครับถ้าพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาสเลยครับ
ซาโมอันกิสซา
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
The official has indicated at least three minutes of added time.
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
Three minutes.
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดครึ่งแรกแล้วนะครับยังเจาะตาข่ายกันไม่สำเร็จครับ นะครับและตอนนี้ก็หมดครึ่งแรกแล้วนะครับเชื่อว่าแฟนๆคงจะสนุกกับเกมนี้เลยครับ